สวัสดีครับ ผมเซลล์ต้อมซูซูกิพระรามสองนะครับ วันนี้จะมาแนะนำรถยนต์ Suzuki Swift จี แอล Next นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Swift จี แอล Next นะครับ มีอะไรเพิ่มมาบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ นี่เป็นรูปลักษณ์ด้านหน้านะครับของ Suzuki Swift จี แอล Next นะครับ จะมีคิ้วสีแดงๆมาให้ด้วยนะครับ มาดูส่วนล้อนะครับอ๋อเป็นล้อกระทะขอบ สิบห้า นะครับ มีฝาครอบให้ด้วยนะครับ มีคิ้วด้านหน้าให้แล้วนะครับอ่าอ่ามีคิ้วสเกิร์ตแล้วก็สติ๊กเกอร์ให้ด้วยนะครับ สเกิร์ตด้านหลังนะครับ รุ่นนี้ไม่มีสปอยเลอร์นะครับ จากนั้นเรามาดูคอนโซลภายในนะครับ ตรงคิ้วประตูนะครับ จะเป็น Kevlar นะครับ รวมไปถึงคอนโซลหน้าด้วยนะครับอ่าส่วนวิทยุนะครับจะเป็นแบบสัมผัสนะครับ รองรับ Apple CarPlay นะครับ Android Auto นะครับอันนี้ขนาดจออยู่ที่ประมาณ เจ็ด นิ้วนะครับ ระบบแอร์เป็นแบบออโต้นะครับ มีช่องไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ให้นะครับ ระบบเกียร์เป็นแบบ ซี วี ที นะครับ หก สปีดนะครับ คิ้วประตูด้านหลังก็เป็น Kevlar นะครับ ข้อแตกต่างแล้วก็อุปกรณ์ที่เพิ่มเข้ามานะครับ จาก Suzuki Swift จี แอล นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนต้องการข้อมูลทางด้านไหนเพิ่มเติมนะครับ สามารถคอมเมนต์มาได้ตรงใต้คลิปนี้ได้นะครับ เดี๋ยวต้อมจะตอบคำถามทุกคอมเมนต์เลยนะครับ